หลวงตาครับ อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในการปฏิบัติสายของหลวงปู่หลวงตาเนี่ยครับ
เตรียมตัวตายนะทุก
เตรียมตัวตายครับ
ใช่
ทำไมเราต้องเตรียมตัวตายด้วยครับ
เพราะเราไม่รู้มันจะตายเมื่อไหร่ไง เวลาออกจากร่างเนี่ยมัน อารมณ์สุดท้ายนะฮะ อารมณ์สุดท้ายความรู้สึกสุดท้ายอ่ะ ถ้าเราไม่สวดมนต์บ่อยๆมันจะไม่ชินนะ โดยเฉพาะหลวงพ่อท่านบอกให้สวดตอนนอนเวลานอน เวลานอนก็สวดให้หลับทุกวัน นานๆก็จะรู้ละ มันจะชิน ส่วนใหญ่เวลาตายก็จะนอนตายนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะนอนตาย มีบางคนก็ตกน้ำตายนะไม่รู้จะลงอีท่าไหน ประมาณนี้แหละ ตอนนั้น มันก็เลย มันชิน
แล้วจะทำยังไงไม่ให้เรากลัวความตายครับหลวงตา
โอ้มันเป็นธรรมชาติ มันไม่กลัวถ้าฝึกจริงๆแล้ว เพราะไม่มีใครไม่ตายหรอกทุก
อืม
ตายทุกคนแหละ เราเกิดเกิดแต่ตายมันกี่รอบเรายังกลัวอยู่เลย บางคนบอกไม่กลัวตายแต่กลัวเจ็บ อ้าวตอนมันจะตายมันก็ต้องเจ็บก่อนนะเว้ย <laughs> ไม่ใช่ตายปุ๊บเลยไม่ใช่ มันต้องเจ็บก่อนแล้วนะ ใช่ไหม ถ้าโดนมีดโดนของมีคมก็ยิ่งปวด ยิ่งเจ็บ ยิ่งโรคนี่โรคระบาดเนี่ยโอ้โหยิ่งเจ็บนานเลยบางคน เจ็บเป็นหลายปีอะ โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันหัวใจเนี่ย ใช่ไหม ยกเว้นโดนรถทับเนี่ย รถทับก็ยังหลายชั่วโมงอ่ะกว่าจะตายอ่ะ มันไม่มีทางเตรียมตัวไง เพราะเราไม่รู้นะว่าเราจะตายเมื่อไหร่
ครับ
ท่านบอกต้องเตรียมตัวไว้
เพราะอย่างส่วนใหญ่เราเพลิดเพลินในการใช้ชีวิตจนลืมว่าวันหนึ่งเราต้องตายนะครับหลวงตา
เพราะทุกวันนี้ มันวัตถุมันเจริญมันติดวัตถุ
ครับ
ไอ้ลางสังหรณ์เนี่ยมันหายไป
อืม
ทุกตอนเราเด็กๆเนี่ย ตอนสมัยก่อนนะเราไม่ได้ติดพวกนี้มากเนี่ย เรามีลางสังหรณ์อยู่นะ ทุกคนมีนะ เกี่ยวกับญาติเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวอะไรเนี่ย เวลามันเป็นอะไรเราจะมีความรู้ เรามีความรู้สึกอยู่นะประมาณนั้นแหละ
อืม
ก็เรียกลางสังหรณ์ เหมือนคนโบราณเวลาลูก ลูกหลานเนี่ย ดวงไม่ค่อยดีเขาจะรู้ เขาจะให้ไปบวชให้ไปอยู่วัด
ครับ
บางคนถามว่าไปอยู่ทำไมวัด อ้าว ห่างจากความรู้สึกทางโลกไง ไปอยู่วัดมันก็เห็นพระไง ไปสวดมนต์นะ ไปถือศีลรักษาศีลนะ ทีนี้มันก็ทางโลกมัน มีน้อยไง กรรมนี่นะโตนะกรรมกรรมทุกอย่างเลยนะ จะว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย เราไม่ได้สังเกตเลยนะ ลองพิจารณาดูดิ สวดมนต์มาตั้งนานแล้วท่านว่าให้พิจารณากรรมเนี่ย มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย บางครั้งมันก็มาทางใจเลยเรานึก นึกมันก็เป็นภาพ สิ่งที่เราทำมันก็ทำในโลกไง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอะไรเนี่ย เราทำกรรมอะไรไว้มันก็อยู่ในโลกนะ แต่จิตเราเนี่ยตัวเราเป็นตัวบันทึกไง เหมือนพ่อแม่ด่ากันเนี่ย พอด่าปั๊บมันมาเลยละ มันจำได้หมดเลยอะ แล้วมันทำไมมัน ไปมายาวเลย เพราะมันบันทึกไว้ไง เหมือนตู้มันนั่งคุยนั่นแหละเนี่ยเนี่ย สวดมนต์เมื่อก่อนหลวงตาสวดมนต์ เวลาไปคุยเนี่ย คุยน้อย ฟังอย่างเดียวไง เราสวดมนต์ไปด้วยฟังไปด้วยเราจะรู้สายใยของ รูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกเนี่ยเขาที่เขาคุยกันนะ มันเป็นสายใย ถ้าเราฟังนานๆก็มันจะเป็นภาพเลยนะโต ภาพเนี่ย จะรู้เลยอันนี้โกหก คุยโกหกหรือคุยนั่นนะ นี่คือพุทธศาสตร์ ทำไม คนที่เขามาเซนมีเซนพิเศษมีอะไรพวกเนี้ย จะเป็นพระจะเป็นนักบวชหรือเป็นฆราวาสเนี่ย มันฝึกได้ทางนั้นแหละ ทำไมเขามีอ่ะ เพราะเขาฝึกกรรมฐานเนี่ย เขาฝึกจิตเนี่ยอยู่ในอารมณ์ของ ไตรสรณคมไหม อารมณ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งอยู่ในโลกไม่ได้ไปไหนไง ท่านเอาไปไม่ได้ พระเจ้าก็เอาไปไม่ได้ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยนะ
ครับ
มันมีอยู่เพราะนั้นโลกมันก็มีทั้งดีและไม่ดีอ่ะ แล้วท่านบอกทำไมไม่เอาสิ่งที่ดีมาเป็นประโยชน์ล่ะ โลกเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดี
คือถ้าจิตเรามันไม่อยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันก็ไปอยู่กับทางโลกอยู่แล้ว
ทุก เองอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกท่านบอก
ครับ
เพราะจิตมันจะไปตลอดเกิดดับเกิดดับที่ท่านว่านั่นนะคือคิดนั่นแหละ คิดโน่นคิดนี่คิดนี่คิดนั่นไปเรื่อยๆนะ
อืม ครับ
ทำไมต้องสวดมนต์ให้มันอยู่ไง
อืม
ให้มันอยู่ ให้มันเป็นสายใยเดียวกับ ที่ท่านทิ้งไว้ในโลก เพราะนั้นเราเราก็เกิดลางสังหรณ์แล้ว
ครับ
เราจะไปไหนเราก็จะรู้เราจะกินอะไรก็รู้ นี่คือประโยชน์นะเนี่ยประโยชน์ในการดำรงชีวิตเลยเนี่ย
ครับ
มันกินของมีพิษทุกวันนี้เนี่ยตายนะฮะ อย่างโรคประจำเนี่ยโรคเบาหวานความดันมะเร็งหัวใจมันเกิดจากอะไร อาหารใช่ไหมล่ะ อาหารน้ำ ลมหายใจ อารมณ์ อารมณ์เสีย มันก็นำในสิ่งที่ของเสียเข้ามา จิตมันควบคุมธาตุอยู่แล้วนะ มันเป็นมันจะเป็นตายเลยไง มันเป็นจุดแล้วมันก็เสียทีมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆไง
หลวงตาครับ เพราะฉะนั้นอย่างการที่เรามาสวดมนต์ภาวนานะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนความเคยชินจากทางโลกมาเป็นทางธรรมที่ง่ายที่สุด
ฝึกพุทธศาสตร์เนี่ยถ้าฝึกจริงๆเนี่ย มีมี option ทุกคนแหละ
ครับ
ถ้าเข้าใจฝึกจริงๆนะ
อืม
มันมีพระบางองค์นะตุ พระเนี่ย ท่านบอกหวยเป็นห้างวดสิบงวดข้างหน้าท่านบอกได้เลย
อืม
จริง
ครับ
แต่เราไม่ได้ฝึกไปขนาดนั้นนะ ยังไม่ฝึกถึงขนาดนั้นไง
อืม
หลวงตาเชื่อมาเพราะ สมัยที่ฝึกก็ไป ไปหา ไปคุยไปอะไรเนี่ย สมัยก่อนนะนะ เรามาย้อนหลังเราไป หาพระแต่สมัยที่ไม่เข้าวัดเนี่ย ทำไมท่านเราท่านรู้จักเราหมดเลย ใช่ไหมไปถึงกราบท่านก็รู้แล้ว ไม่ต้องไปถามหรอกว่ามาทำไมเนี่ยท่านก็บอกเสร็จเลย เราก็โอ้หลวงพ่อเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ทีนี้พอมาฝึกกับหลวงพ่อแล้วโอ้ยท่านบอกมันเด็กๆหรอก เองก็ฝึกได้ เองเป็นมนุษย์หรือเปล่าล่ะท่านว่า <laughs> เองเป็นมนุษย์เองก็ฝึกได้ มันไม่ได้ มีอะไรสำคัญนะเท่าไหร่หรอกท่านบอก ถ้าฝึกฝึกมันก็ได้ทั้งนั้นแหละ จริงไหมล่ะ ตัวว่าจริงไหมเอา
ครับ
ก็ถูกแล้ว
อืม คือถ้ายิ่งจิตเราห่างจากโลกมากขึ้นเรื่อยๆ การสัมผัสทางธรรมมันก็เพิ่มขึ้นเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
โหมากฮะ option เยอะเลย เพราะนั้นพวกที่เกิด option บ่อยๆเนี่ยนะเกิดความรู้พิเศษบ่อยๆเนี่ย
ครับ
เขาจะทรงอารมณ์
อืม
เวลาเขาไปทางโลกเขาจะกลับมาทันที
ครับ
ผัวด่าก็จะกลับมาทันทีแล้วเมียบ่นก็จะกลับมาหาพระทันทีแล้ว
อืม
ลูกวุ่นวาย ลูก ครอบครัวหรือที่ทำงานอะไรก็ตาม พอกระทบปั๊บเขาจะกลับมาทันที
ครับ
ก็อยู่นานไม่ได้ไง มันเป็นเป็นอันตรายกับเซนส์พวกนี้
แต่สิ่งสำคัญคืออย่างที่เราบันทึกความเคยชินทางโลกมาอย่าง สามสิบสี่สิบ ปีแล้วเพิ่งมาสวดมนต์นะครับหลวงตา
มันก็ยากอ่ะ มันต้องใช้เวลาท่านบอก
อืม
ก็เราบันทึกทางโลกมาตั้งแต่จำความได้อ่ะ
ครับ
ตั้งแต่จำความได้เราก็บันทึกแล้ว ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงไง
อื
แล้วมาปู่เนี้ย สามสี่สิบแล้วจะมานะโมพุทธายะให้มันอยู่นะ
ครับ
ไม่ได้แล้ว มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆก็ห้าปีสิบปีแล้วนะทนว่า แต่ถ้าขยันก็ได้ไป คำว่าขยันก็คือ อยู่วิเวกสันวะอยู่กายวิเวก ไม่ใช่กายวิเวกแล้วก็อยู่ในห้องแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปเล่นทั้งคืนนะอ่ะอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่วิเวกแล้ว
ครับ
วิเวกคือวิเวกจริงๆ ก็อยู่ในคำภาวนาสวดมนต์ภาวนา อยู่กับกรรมฐานนะ มันจะไปไหน
ครับ
ถ้าไปทางโลกก็กลับมา
แล้วอย่างคนที่จะเข้าไปกายวิเวกคนเดียวนะครับหลวงตาจำเป็นต้องมีกำลังก่อนไหมหรือเข้าใจในการปฏิบัติก่อนไหม
โอ้โหมันต้องมีกำลังหรอกถ้ามีกำลังไม่ต้องเข้าแล้ว มันธรรมดาอย่างเรานี่แหละ
ครับ
ใช้ความอดทนเอาหน่อยนี่ ใช้วิริยะขันติ
อืม
ฉะนั้นเขาจึงอธิษฐานนะ ตั้งสัจจะกัน
ครับ
ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะและอธิษฐาน สัจจะคือความจริงนะ
อืม
อธิษฐานคือความมั่นนะ
ครับ
จริงจังและมั่นคงจะอยู่เนี่ยอยู่วิเวกเนี่ย หนึ่งเดือนสองเดือน หนึ่งปีสองปีอะไรประมาณเนี้ย ก็อยู่อ่ะ เพราะอยู่ครบกำหนดแล้วเนี่ยมันก็ได้ มันได้ มันมันได้ลามเข้าไปสิบนู่น
ครับ
จากสองเป็นสิบแล้ว ได้ขันติวิริยะสัจจะอธิษฐานอะไรโยไปหมดเลยอ่ะ
เพราะอย่างอยู่วิเวกสิ่งที่จะกระทบมันก็มีแต่ความคิดของเราอย่างเดียว
ถูกฮะเราอยู่คนเดียวไง
ครับ
มันก็ต้องยืนเดินนั่งนอนนะ
อืม แต่การที่เรามาอยู่ข้างนอกแล้วเราภาวนาด้วยมันก็ย่อมมีกระทบกับคนรอบข้างคลื่นต่าง
คือคือในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย หลวงตา พิจารณาแล้วนะเฉพาะตัวเองนะ
ๆครับ
ตอนที่หลวงตาฝึกกับท่านเนี่ยตอนอายุสามสิบ ยี่สิบเก้าหรือสามสิบนี่แหละ ใช้เวลาฝึกอยู่กับท่านนะสิบปี สิบปีเนี่ยไม่ใช่เรานั่งสวดมนต์นะไม่ใช่ เป็นจิตใจแล้วไม่มีเรายืนเดินไปทำงานก็สวดไปเรื่อยๆไง เช้านั่งรถเมล์ทำงานก็สวดนะ ขากลับก็สวดเฉพาะนั่งรถเมล์ไปกลับนี่ก็ สามสี่ชั่วโมงแล้วนะทุ สวดอยู่บนรถนะ นึกถึงพระนึกถึงท่านแผ่เมตตาไปสวดมนต์ไปพิจารณาไป มาที่บ้านเนี่ย ถวายชีวิตกราบแล้วก็สวดไม่กี่จบพวกคุณนอนแล้วไง ไปตื่นนู่นอ่ะตอนตีสี่ ตีสามบางบางวัน แล้วก็เอาอันนั้นเอาจริง ชั่วโมงหรือสามสิบนาที แล้วก็ไปทำงาน ไม่รู้กลางวันเนี่ย สวดมากกว่ากลางคืน เพราะกลางคืนมันนอน
ครับ
ทีนี้เราเตรียมมาตั้งนานแล้วทีนี้เรามาอยู่วิเวก มันได้อยู่ได้ไง มันมีฐานพอมีแล้วไง พอมันพอพอเรามาที่ถ้ำมันอยู่ได้เป็นปีโอ้ยปีนี้เรื่องเล็ก มีอาหารหรือเปล่าแค่นั้น อยู่ได้ตลอดชีวิตยังได้เลย ถ้าไม่มีภาระนะ ถ้าไม่ทำภาระตัวเองนะอยู่ได้เลย นี่เราก็เรียกว่าฐานละ ทีนี้เราเป็นฆราวาสเนี่ยคือเราต้องสร้างฐานนะ สร้างไว้อะเพราะตอนแก่แก่แน่นอนแล้ว ใช่ไหมเออหกสิบนี่ก็แก่แล้วล่ะ หกสิบก็อยู่บ้านเนี่ยโอ้โห เป็นผู้มีประโยชน์แล้วล่ะ ไม่บ่นละลูกหลานเหลนมึงมายังไงกูก็ยิ้มอยู่นั่นน่ะ
ครับ
มีความสุขก็อยู่ในห้องไง ใช่ไหมเออไม่วุ่นวายแล้วนะแถมบอกหวยแม่นด้วย เราก็อยู่วิเวกไงก็มีฐานมาตั้งแต่ฆราวาสแล้วไง ตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบมา ก็สวดเนี่ยธรรมดานี่แหละ
ก็สวดไปเรื่อยๆพอถึงช่วงเกษียณก็มาบวช
ไม่บวชก็ได้ก็อยู่บ้านนั่นแหละ
อืม
ไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้
ครับ
คนที่จะบวชคือคนมีภาระอย่างหลวงตานี่มีภาระ
ภาระ
ภาระที่จะต้องมาอย่างนี้แหละภาระก็เรียกภาระ
ครับ
ถ้าคนไม่เกิดนะไม่ต้องบวชก็ได้ ไม่ต้องทำอะไรไง เราจะไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องพาใครไปสวดมนต์ที่ไหนไม่ต้องสร้างอะไรทั้งสิ้น ก็ไม่เกิดไง
ครับ
แต่ถ้ายังเกิดอยู่ต้องทำไง เพราะเราเกิดคนเดียวไม่ได้ไง
อืม
ใช่ไหมไม่มีพวกก็ลำบากอีกอะ
แต่มันเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่และเป็นประโยชน์นะหลวงตา
มันก็ <laughs> ทำเท่าที่ทำได้ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
ทำไม่ได้ก็ไม่ทำ
ครับ
ถ้าใครเข้าใจนะ ท่านว่าถ้าใครเข้าใจจริงๆเนี่ยมันสวดมนต์นั่นแหละ ไม่จำเป็นต้องไปสวดที่วัดหรอกทั้งบอกอยู่ที่บ้านนั่นแหละ เดินไปเดินมาขับรถไปขับรถมาก็สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญไปเรื่อยๆอ่ะ บันทึกบุญมากกว่าบันทึกโลก ถ้าทำได้นะ ห้าปีสิบปีนี่ก็จะรู้ผลแล้วล่ะ เอาจริง
ครับหลวงตาครับอย่างคนในครอบครัวครับตอนนี้ป่วยกันหมดเลยขณะเราสวดมนต์นะครับยังพยายามทำใจไม่ให้ทุกข์ยังยากเลยนะครับมันจะทำยังไงดีไม่ให้
ก็ยากอ่ะ มันยากนะ
ครับ
อืม ไม่คิดถึงทุกข์ ถึงพวกทุกข์เราก็ทุกข์อยู่แต่มันเปอร์เซ็นต์น้อยไงนะ
อืม
ไม่เหมือนคนเป็น
ครับ
ไม่รู้ว่าญาติเราบิดามารดาหมู่ญาติเราเนี่ยเวลามันเป็นทุกข์เป็นโรคเนี่ยเราก็มีกังวลอยู่
อืม
แต่มันน้อยกว่าคนที่เป็นไง
ครับ
มนุษย์เนี่ยเชื่อเหอะ เห็นแล้วก็ มันก็เจ็บเหมือนเขาแหละแต่มันแป๊บเดียวแล้วก็ไปเรื่อยๆไง อย่างเราไปไหนมาไหนเราสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายเราจะสัมผัสพวกนี้มีความรู้สึก แต่มันไปเรื่อยๆไง
ครับ
มันไปเรื่อยเข้าใจไหม การสะสมความรู้สึกนั่นแหละ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย คนที่ห่างพวกนี้ได้นี่ก็คนที่เบา คนที่ คนที่แยกระหว่าง โลกกับธรรมได้ไง คนเบาก็คือพรหมมันแหละ อารมณ์เบาอารมณ์พรหม อารมณ์ไม่รำคาญนั่นน่ะ ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงทางตาหูจมูกลิ้นกายถึงรำคาญก็ไม่นาน ท่านเรียกว่าเบา
เพราะอย่างบางทีพวกเราก็ลืมพิจารณาว่าครอบครัวญาติพี่น้องหรือพ่อแม่วันหนึ่งก็ต้องไปจากเราเนาะ
แน่นอนอยู่แล้วฮะไม่มีใครอยู่กับเราหรอก
อืม เลยไม่ได้
เราก็ไม่อยู่กับใครด้วย
ครับ อืม
เอาสมบัติผัดกันชมในโลกไม่ใช่ของใครไง เพราะนั้น ชอบคำที่หลวงพ่อหลวงหลวงพ่อท่านพูดบ่อยๆ เองก็ไหนๆก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้วท่านบอก เองก็ทำทำไปเถอะ เพราะโลกนี้ไม่ใช่ของใครท่านบอก เป็นของพระพุทธเจ้าเหรอก็ไม่ใช่ ท่านตรัสรู้ไปแล้วท่านก็เอาอะไรไปไม่ได้ท่านบอก เองเกิดเกิดตายตายมารู้กี่ภพกี่ชาติแล้วแล้วเองเอาอะไรไปได้ฮะ เองก็เอาได้มาแต่กรรมของเองนี่แหละ ความรู้สึกที่เอง เกิดมาเองมาจากอดีตแค่ความรู้สึกนั่นแหละท่านว่า เองเห็นอะไรเนี่ยถ้าเองชำนาญเองเห็นเองมีความรู้สึกแล้ว ใช่ไหมล่ะอ่านั่นคือคือกรรม
ครับ
แน่นอนนะ ถ้าเองจะเปลี่ยนภพชาติเองก็ต้องฝึกละ ฝึกทำไมล่ะ ฝึกต้องการ เวียนว่ายตายเกิดในอนาคตสามารถจะกำหนดทิศทางได้กำหนดหน้าตาได้ด้วยท่านบอก ถ้าเองอยากสวยก็ได้เลย อยากหล่อก็ได้เลยมันสำเร็จที่ใจท่านบอก ที่การฝึกเนี่ย แล้วมันจะ ไปเรื่อยๆไง มันไม่หยุด
ครับ
เนี่ยอย่างเองฝึกตอนเนี้ยชาติเนี้ยเองฝึกยังไม่ทันไรหรอกตายก่อนแล้วล่ะ พอมนุษย์ในยุคนี้ร้อยปีสี่หมื่นวันใช่ไหม วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะ แล้วเองลองนึกนะอายุปูนี้แล้วเองจะอยู่สักกี่วันเนี่ย เองตายแน่นอนละถ้าเองเคี่ยวจริงๆอ่ะเองก็ไม่ทันท่านบอก ไม่ทัน ถ้าเองปรารถนาเป็นพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกหรืออะไรเนี่ย ไม่ทันหรอกยังไม่ได้ได้ไม่นิดเดียวเลย ถ้าเองปรารถนาไม่เกิดเนี่ยไม่รู้จะกำลัง พอหรือเปล่าท่านบอก กำลังใจเองพอที่จะตัดภพชาติได้ไหมเนี่ย มันแป๊บเดียวเนี่ยร้อยปีนี่ท่านบอก
ครับ
อย่างพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี่แหละ ไม่เหมือนองค์ข้างหน้า องค์ข้างหน้ามันตั้ง แปดหมื่นถึงแสนปีนู้นอ่ะอายุมนุษย์อ่ะ องค์องค์แล้วก็ตั้งสามสี่หมื่นปีนะ องค์นี้ร้อยปีอ่ะ คนที่จะอยู่อายุยืนก็คือคนที่เบา คือฝึกกรรมฐานเนี่ย โรคน้อยท่านบอก โรคน้อยถึงเป็นโรคถึงป่วยก็หายไว พวกที่ฝึกเนี่ย <laughs> เอาจริง
ครับ
มันเป็นการชะลอความแก่ ไปรีบไปไหนอะแก่มันแก่อยู่แล้วล่ะ ก็ค่อยให้มันค่อยๆแก่ๆไปเรื่อยๆนะใช่ไหม
อืม
เออไหนๆมันก็แก่อยู่แล้วก็ ให้มันแก่เนี่ยค่อยๆแก่หน่อย
ครับ
อย่ารีบไป
อืมพอทำงานมันก็เครียดครอบครัวก็เครียดอีก
โอ้โห ทำงานเครียดไม่พอ
อืม
เย็นก็ไปกิน รับประทานเหล้าอีก
ครับ
แล้วก็ไปเที่ยวอีกนั่นน่ะคือทำความแก่
อ๋อ
นั่นเขาเรียกทำความแก่ ทำความกังวลทำหาเรื่องว่าเด้อ
ครับ
เพราะเมื่อก่อนทำงานก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืม
เย็นก็กินเหมือนกันนะ พอไปอยู่กับหลวงพ่อหรอกไม่ได้นะเองเนี่ยเองทำความแก่ไม่ได้ <laughs> เองชะลอความแก่นะ รีบกลับบ้านมาสวดมนต์ซะท่านว่า
พอสวดมนต์แล้วเราก็จะรักตัวเองมากขึ้นนะอะไรที่ไม่ดีเราก็เริ่มไม่อยากเอาเข้ามานะหลวงตา
ถูก ท่านบอก หลายๆปีครับห้าปีสิบปีเองดูคนอายุเท่ากันนะ
ครับ
มันจะไม่เหมือนหรอกท่านบอก
อืม
ไม่เหมือนจริงๆทุก
ครับ
ไม่เหมือน มันตายหมดแล้ว มัน <laughs> มันไม่ชะลอไง
อืม
มันรีบแก่ แล้วมันก็รีบตายด้วย
เพราะอย่างมีคนเข้าใจว่าที่หลวงตาบอกว่าถ้าเรานึกถึงอะไรพลังงานอันนั้นก็มาที่เรามันหมายถึงยังหมายถึงยังไงครับ
ก็ถูก เรานึกถึงหลวงพ่อหลวงพ่อก็อยู่กับเราดิ เรานึกถึงแฟนแฟนก็อยู่กับเราใช่ไหม นึกถึงแม่แม่ก็อยู่นึกถึงความทุกข์ทุกข์มาไหม
อืม
มาอ้าวแล้วนึกทำไมล่ะ
ครับ
ทำไมให้นึกแต่ความดีๆอ่ะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอ่ะ ทำกรรมให้มันดี
อืม
ร่างกายก็ดีแล้วท่านบอก
ครับ
ถ้าเรานึกแต่สิ่งที่ไม่ดีมันก็อันตรายแหละ
อืม
แค่เราด่าใครเนี่ยมันก็อันตรายแล้วล่ะเราเนี่ย ไม่ใช่เขาเป็นอันตรายนะเรานะ เพราะความไม่ดีมันออกจากเรา <laughs> มันก็กลับเข้ามาที่เราแหละ
ครับ
ฝึกไปเถอะท่านบอก ค่อยๆทำไม่อย่าหยุดกันแล้วกัน อายุมากขึ้นมากขึ้นนะจะจะรู้เองนั่นแหละ
หลวงตาครับทำไมเกิดมาในชาตินี้ถึงไม่มีคู่แบบคนอื่นเขาบ้างนะครับ
เพราะว่าไม่ยากหรอกคู่นะ อย่าไปเลือกดิ ถ้าเลือกมันก็ไม่ได้อะ หลวงตาเห็นเยอะแล้ว
ครับ
มนุษย์ต้องห้าม นะ มนุษย์ต้องห้ามคือผู้หญิงกับผู้หญิงต้องห้ามผู้ชายผู้ชายต้องห้าม ใครห้ามเขารู้ป่ะ ตัวเขาเองนะห้าม นี่ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ก็เลยไม่ได้สักอย่าง <laughs> มันก็เลยต้องห้ามตัวเองนะ จริงไหม ทุกเคยเห็นนะที่วัดก็มีเยอะ
ครับ
ที่ไปคุยคุยกันเนี่ยเยอะฮะ คือ คนต้องห้าม ถ้าเราเจาะเข้าไปจริงๆเนี่ยมันมีจริงๆนะ มันอธิษฐานห้ามตัวมันเอง เหมือนตู้เจอสาวๆเนี่ย อธิษฐาน ไปกับ เข้าตลอด กี่ภพกี่ชาติไป ไม่ยอมมีคนอื่นนะห้ามตัวเองแล้วเนี่ย ชาติต่อไปนะ ไม่ได้แล้ว
ครับ
พอห้ามตัวเองแล้วเนี่ยอธิษฐานห้ามตัวเอง พอจะมีเอามีอันเป็นไปแล้วพอจะมีก็ไปแล้ว พอเห็นว่ามันทุกข์
ครับ
อยากจะตามคนนี้แหละท่านว่า
อืม
อย่าไปอธิษฐานอย่างนั้นท่านบอก
อ๋อเพราะบุญบาปที่ทำในแต่ละชาติมันไม่เท่ากัน
ถูก
อืมมันก็เลยไม่สิทธิ์ว่าจะไปเป็นแฟนกันไปเป็นคู่กันทุกชาตินะ
ไม่ได้แล้วครับ
หลวงตาครับแล้วการที่เราสวดมนต์ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ร้านค้าหรือที่บ้านของเรานะครับถ้าอยากให้ ภพภูมิที่เขามารับบุญกับเราตอนสวดให้มาช่วยดูแลร้านหรือมาเรียกลูกค้าอย่างเงี้ยครับต้องบอกเขายังไงครับ
อ้าว ก็อธิษฐาน ตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ย บุญกุศลบุญบารมีที่สร้างในชาติเนี้ย แผ่ไป ทุกที่ที่อยู่ ทุกที่ แผ่ไป แผ่ตลอดชีวิตมารับตลอดชีวิตกันแล้วกัน
อืม
แล้วก็บอกเขาด้วยนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด ประมาณนี้แหละอธิษฐานทุกวันก็ดี
ครับ มีคนสงสัยว่าอารมณ์เบากับอารมณ์นิ่งมันเหมือนกันไหมครับหลวงตาในการสวดมนต์
มันไม่เบามันไม่นิ่งหรอกตุ ก่อนที่มันยิ่งมันจะเบาก่อนแหละ ก่อนที่มันเบาก่อนที่มันจะเบามันก็วุ่นวายก่อนแหละเหมือนคนสวดใหม่ๆเนี่ยคิดโน่นคิดนี่คิดนี่คิดนั่นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
เออไม่มีใครไม่คิดหรอกเองสวดไปด้วยนะท่านบอก ไหนๆเองก็คิดอยู่แล้วเองก็คิดคิดถึงบุญก็แล้วกันท่านว่า ใหม่ๆนี่คิดถึงบุญสวดไปด้วยแล้วมันคิดละคิดบุญไปเดี๋ยวก็หยุด พอมันจะคิดถึงโลกก็คิดถึงบุญไป จะไปทำโน่นทำนี่อะไร จะไปใส่บาตรไปด้วยสวดไปด้วยนะพอนานๆเข้านานๆเข้ามันก็เริ่มเบา มันเพลินก่อน นะสวดเพลินก่อน สวดเพลินแล้วก็เริ่มเบาแล้ว เริ่มไม่รำคาญแล้ว พอเบาแล้วเริ่มนิ่งแล้ว เริ่มจะมีฤทธิ์แล้วล่ะ ถ้านิ่งแล้วมันก็จะนิ่งไปเรื่อยๆนะถ้าไม่หยุดนะ
ครับ
กำหนดความนิ่งได้เป็นวันนู่น
แล้วอย่างในระหว่างที่เราสวดมนต์หนึ่งชั่วโมงนะครับหลวงตาเราควรทำอะไรบ้างนอกจากกำพระแล้วก็ดูรูปภาพหลวงปู่นะครับ
มันแล้วแต่อารมณ์แต่ละวันนะ คนเราเนี่ย อารมณ์แต่ละวันไม่เหมือนกันนะ บางวันในสวดเพลินเพลินไม่อยากลุก
ครับ
แต่บางวันเนี่ยสวดสักห้านาทีกูก็ไม่ไหวแล้วล่ะ มันเป็นปกติ
ครับ
เข้าใจไหมอืมเนี่ยมันเป็นคือคือเป็นปกติ
อืม
ของมนุษย์แหละ ถ้าสวดแล้วมันเพลินแล้วมันเบามันมันนั่นละ คิดว่าคงไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอก หนีเข้าป่าไปแล้วล่ะ
ครับ อืม
มันไม่มัน <laughs> ที่ท่านเขียนไว้จะถูกละ ความสุขคือความสงบ ความสุขคือความเบา เบาไหนที่นี่หมายถึงกรรมฐานนะ ไม่ใช่เบาจากไม่ได้มีความสุขจากโลกนะ ไม่ใช่ ถ้าเราฝึกไปนานๆเข้าเนี่ยอย่าว่าแต่ความ ไม่ดีเลยท่านว่า เนี่ย มันคิดไม่ได้แล้วความไม่ดีนะว่า ความดีมันคิดไม่ออกเลยท่านบอก มันไม่อยากอะไรหรอก มันสบายไงเพราะนั้น ฤาษีพวกนักบวชทั้งหลายมันอยู่ในป่านะนั่งหลับตาอยู่อย่างเดียวนะ ถ้าไม่มีความสุขมันคงไม่นั่งหรอกนะใช่ไหมตัวเออ
ครับ
อย่างเราถ้าไม่นั่งเนี่ยโอ้ยห้านาทีกูก็จะไปแล้วล่ะ
ทำยังไงให้เรามีความอดทนในการปฏิบัติธรรมภาวนาครับหลวงตา
หลวงพ่อท่านบอกให้นึกถึงความตายบ่อยๆ
อืม
ชีวิตสั้นท่านว่า
ครับ
ชีวิตสั้นนะร้อยปีนะ นี่อยู่จะกี่ปีนะ ไม่ใช่จะอยู่ถึงร้อยปีหรอก ถ้ามีกรรมปาณาติบาตมาไม่รู้จะม่องเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย คิดถึงความตายบ่อยๆ
ครับ
เพราะมันตายทุกวันนะ แล้วมันก็เกิดทุกวันนะ ใช่ไหมตายนะไม่ใช่ไม่ตายที่พูดเนี่ย <laughs> ตายหมดแหละ
อืม
จริงๆแล้วนะศาสนาทุกศาสนานะเขาฝึกอย่างนี้นะ แต่คนในยุคนี้มันติดวัตถุ
ครับ
ใช่ไหม มันแข่งขันกับวัตถุเลยโอ้โห โลกเลยวุ่นวายนะใช่ไหมเพราะวัตถุ
อืม
ไม่พอ ถ้ามันเข้าใจในศาสนาเนี่ยมันไม่ด่ากันหรอก
ครับ
จริงไหมเพราะทุกคนตายหมดเลยไง
อืม
ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้นะ พระท่านก็สอนทุกวันในโทรทัศน์ไหนๆท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีของใครมันเชื่อไหมเอา
ครับ <chuckles>
<laughs> มันไม่เชื่อ
อืม
ถ้ามันเชื่อมันจะทำเหรอ จริงไหม ไม่เชื่อยังไม่พอไม่พิสูจน์ด้วยนะ
ครับ
เออ บางคนบอกโอ้ เกิดมาแล้ว ไม่รู้จะมีหรือเปล่าชาติหน้า
อืม
ตายแล้วไปไหนไม่รู้ <laughs> ก็มันไม่เชื่อไง
<chuckles>
มันไม่เห็นด้วยตานะ
ครับ
มันสัมผัสที่ใจไง
อืม
เหมือนผีอ่ะ ใช่ไหม คนเราตายต้องเป็นผีใช่ไหมเพราะนั้นผีกับคนมันต้องสื่อ สื่อสารกันได้จี
ครับ
ถ้าฝึกอ่ะ จริงไหมล่ะตัวว่าเอาเออ
อืม เพราะอย่างเหมือนความสุขที่เราหามาทางโลกมันเติมเท่าไหร่มันก็เหมือนไม่อิ่มนะครับหลวงตา
โอ้โหมันไม่พอหรอกฮะ เหมือนหลวงพ่อท่านบอกว่าเหมือนสาวๆไปหาท่านนะ เองตามแฟชั่นไปเนี่ยเองตายเองก็ตามไม่ทันท่านว่า
ครับ
มันไปเรื่อยๆนะ เองอย่าไปตามเลย
อืม
เองทำใจให้สบายๆเนี่ยระวังชีวิตนี่แหละท่านว่า อย่าให้มันสุขอย่าให้มันทุกข์มากเกินไป ใช่ไหม
ครับ
ในอนาคตเวลาเองทุกข์เองจะได้เข้าใจเรื่องทำไงที่ วิธีการบรรเทาทุกข์ ใช่ไหม
อืม
เวลามีสุขเราก็จะไม่ติดเนี่ย ต้องเจียมตัวตายไง ทั้งสองอย่างนะ